A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีกับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะมาพูดกันในเรื่องทอยลูกเต๋าครับผมทอยลูกเต๋ากิจกรรม Event Slime ยังไงให้ได้วันละ 30 รอบขึ้นไปนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะตอนนี้เนี่ยที่ผมทอยไปเนี่ยอยู่ที่ 414 รอบนะครับผมตอนนี้เนาะ414 รอบ ตอนนี้ผมจะปลดล็อกตัวนี้แล้วนะครับผมตรงแฟชั่นไดอาโบเซตเนาะอ่านผิดขออภัยนะครับผม ตอนนี้เป้าหมายของผมคือ 800 รอบเนาะวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเป็นวันที่ 24 นะครับผม 24 เนาะผมเดินทางมาครึ่งทางแล้วมันสามารถเล่นได้อีก จนถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาดูเนี่ยจนถึงวันที่ 10 เดือน 10 นะครับผม เหลือเวลาอีก 15 วันประมาณ 15-16 วันเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งผมจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูชมกันอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมเฉลี่ยของผมเนี่ยคือตามเกณฑ์อยู่ 400 รอบนะครับ 400 รอบคือเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าจะทำไงครับผมทำไงให้ได้วันละประมาณ 30 รอบขั้นต่ำนะครับผมโอเคไปลุยกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเงินเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน Over Top Up นะครับผมรับเติมเกม ROX ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ตัวอย่างแพ็กเกจในเกมแพ็กเกจ 3,000 เนี่ยร้าน Over Top Up ก็จะรับเติมเพียงแค่ 2,750 บาทครับผม ใครสนใจเติมเงินเกมเนี่ยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะผมขอบคุณครับ โอเคครับผม อันดับแรกเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับกิจกรรมนี้อย่างที่เพื่อนๆรู้กันแล้วนะครับว่าคือมันจะมี quest ประจำวันนะครับผม quest ประจำวันคือ quest พวกนี้เนาะนี่ไอ้พวกนี้ก็จะได้ลูกเต๋าทอยเป็น ถ้าคิดเป็นเพชรแดงก็ลูกละพันนะครับไอ้พวกนี้ก็ทำมาให้ครบนะครับผมทำให้ครบได้ประมาณ 30 ลูกนะพวกนี้ 10 20 แล้วก็ 30 ครับ พวกนี้คือได้เพชร ได้เหมือนได้ลูกเต๋าฟรีมา 30 ลูกก็มูลค่าประมาณ 30,000นะครับ 30,000 เพชรแดงเนาะ อย่างที่ 2 ที่ต้องทำก็จะมี quest board นะครับผม quest board เนี่ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปชมกันตรง quest board นะครับบางคนก็น่าจะรู้ครบทุกคนแล้วเนาะมันจะมี quest board เพิ่มขึ้นมาเป็นริมูรุ mission นะครับผมตรงนี้ 10 quest ก็ทำเหมือนกันตรงนี้สิ่งที่ได้เนี่ยก็จะสุ่มลูกเต๋านะครับสุ่มลูกเต๋าพิเศษมีลูกเต๋านางฟ้าปีศาจลูกเต๋า1นะครับผมแล้วก็รีโมทกับนำโชคนะ พวกนี้นะครับจะสุ่มลูกเต๋านะครับหนึ่งได้ทั้งหมด 10 กล่องนะครับเอามาสุ่มลูกเต๋าเหมือนกันซึ่งจำเป็นมาก2สิ่งนี้คือต้องทำนะครับ วันหนึ่งต้องทำแน่ๆแล้วนะครับถ้าจะเอา 30 รอบขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูลูกเต๋าข้างในก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะที่เราจำเป็นจะต้องซื้อต่อ 1 วันนะครับผมต่อ 1 วันเนี่ยผมแนะนำเป็นนี่ไอ้ลูกเต๋าสีดำเลยนะครับที่เต๋าสีดำเนี่ย นี่ 50,000นะครับตรงนี้ซื้อลูกเต๋าสีดำแล้วก็ลูกเต๋ารีโมทนะครับผมซื้อหมดเลยเนาะ20 ลูกนะครับ แล้วก็มีลูกเต๋า1นะครับลูกเต๋า1 4 20แล้วก็ลูกเต๋า6ก็เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้คือสิ่งที่ต้องซื้อทุกวันนะครับประจำวันต้องซื้อทุกวันอยู่แล้วเนี่ยผมจะซื้อพวกนี้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ลูกเต๋าทั่วไปเนี่ยผมจะซื้อประมาณวันละประมาณ100ลูกนะครับผมแต่ว่าถ้าบางวันเงินเหลือเยอะหน่อยผมก็ซื้อประมาณ200ลูกแต่ว่าวันละ100ลูกก็ทำได้แล้วนะครับ วันละ30รอบสบายสบายสบายมากนะครับผมอาศัยพวก1 6แล้วก็รีโมทแล้วก็ลูกเต๋าสีดำนี้มากกว่า ลูกเต๋าสีดำดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่เวลาเราทอยกันเนี่ยเวลาเราทอยลูกเต๋าสีดำเนี่ยมันจะสุ่มแต้มใช่ไหมครับสุ่มแต้มเนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกเนี่ย1แต้มเราก็จะสุ่มลูกเต๋าพิเศษมา1ลูกนะครับ แต่ว่าลูกละ 5,000 แบบนี้ไม่คุ้มนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเราทายได้2ก็สุ่ม2ลูก สูงสุดคือ6ลูกนะครับผมอันนี้คือดวงไม่ดีมากๆนะได้1มาหลายรอบเนี่ยนี่6ไหมก็จะสุ่มมา6ลูกก็ลูกเต๋า1ก็ลูกละ 2,000 ใช่ไหม 2,000 4,000 แล้วก็ 5,000 6,000 นี่ 6,000 กว่านี่คุ้มอยู่นะครับแต่ว่ารอบแรกๆเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้มเนี่ยแบบนี้ ถ้าได้รีโมทมันค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้รีโมทไง ก็แต่ละวันเนาะแต่ละวันเพื่อนๆก็จะมีลูกเต๋ารีโมทประมาณนะประมาณ25ลูกขึ้นนะครับลูกเต๋านำโชคเนี่ยลูกเต๋านำโชคคือลูกเต๋าแต้ม6เนาะไอ้ตรงนี้คือ20ลูกน่าจะเกิน25แหละเพราะว่าเปิดกล่องด้วยนะ25อันนี้ก็25ประมาณเนาะอย่างละ25 25 25เราจะทำไงได้บ้างนะครับผมทำไงได้บ้าง จะเดินยังไงจะเดินลูกเต๋ายังไงนะครับให้ได้รอบเยอะที่สุดนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ผมจะใช้แต้ม6ก่อนเนาะเพราะแต้ม6เนี่ยเราจะเข้าทางลัดนะครับทำไงก็ได้ให้เข้าทางลัดตรงนี้นะครับเราจะได้รอบเร็วมากๆนะครับทางลัดตรงนี้เนาะ ทางนี้เลยใช้แต้ม6แล้วก็แต้ม4นะครับเพื่อเข้าทางลัด แต่ระหว่างนั้นคือถ้าเกิดว่าสมมุติเราใกล้ๆหรือว่าลงใกล้ๆกับพวกที่มันเป็นเหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยเราก็ต้องเก็บด้วยนะเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเอาเหรียญพวกนั้นเนี่ยเอามาขายเพื่อทำรอบถัดไปนะผมเพื่อทำรอบในวันถัดไปเพราะว่าบางคนเนี่ยคือเขาอาจจะแบบเอาเงินไปทำของนะครับผมแล้วก็คือเขาเรียกอะไรนะเงินจาก stamina เอาไปทำของแล้วก็ส่วนหนึ่งคือ เงินที่ได้จากเหรียญทองเหรียญเงินเอามาทอยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเงินที่ได้จากการ ผลาญ stamina หรือว่าได้จากการขายเหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยผมก็จะมาทอยที่นี่หมดเลยนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้มันมีแค่เดือนเดียวนะเพื่อนๆเนาะ หลังจากเดือนนี้ไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่ครับผมก็เลยพยายามทำให้ได้รอบเยอะที่สุดนะครับผมเพื่อเอา ถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาสัตว์ขี่นะครับผมเพราะตอนแรกผมตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาไอ้ตัวชุดมาแล้วตอนนี้ชุดมาได้แล้วเนาะ นี่ถ้าแบบนี้เนี่ย เรามาตัดสินใจอีกทีนะครับว่าเราจะลงแต้ม4หรือว่าเราจะลงแต้ม1เนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมจะเอาเงินมาหมุนเพื่อทำรอบด้วยใช่ไหมครับผมก็จะใช้แต้ม1แต้ม1เราจะลงทุนแค่ 2,000 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทอยลงมินิเกมเนี่ยเราจะได้กลับมาประมาณ 5,000 นะได้กลับมาเท่าตัวเลย ซึ่งมันทำให้เราทำรอบได้เยอะมากๆนะครับผมตรงนี้เนาะแต่ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีพวกมินิเกมหรือว่าเหรียญทองเหรียญเงินที่เราได้เลยเนี่ยผมก็จะเลือกใช้ลูกเต๋าเป็นลูกเต๋ารีโมทนะครับผม ลูกเต๋ารีโมทแล้วเลือกแต้ม4มันจะเข้าตรงนี้เลยนะครับแต่ในกรณีนี้ผมขออนุญาตใช้แต้ม1นะครับแต้ม1ทั้งหมด3รอบ4รอบเลยแหละ ตรงนี้คือผมต้องการเอาเงินมาหมุนด้วยนะครับสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะเลือกแต้ม4เพื่อวนรอบได้เลยเนาะแต่สำหรับผมนี้ผมจะเอาเงินด้วยเนาะ โอเคพอเราใช้แต้ม4แล้วเข้ามาแล้วครับผมทำไงต่อนี่ อย่าลืมปิดตรงนี้นะครับผมตรงนี้คือเวลาเราแปลงร่างเนี่ยเราจะทอยได้ทีละ3ลูกเนาะแต่เราต้องการแค่ลูกเดียวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมันไปไวเกินเราจะบังคับทิศทางอะไรไม่ได้เลยเนาะพยายามนับแต้มข้างหน้าด้วยนะเหมือนตรงนี้ผมก็จะดูเนี่ยเหมือนกล่องเงินเนี่ยมันใช้แต้ม1ใช่ไหมผมก็ยังใช้แต้ม1อีกนะครับตรงนี้1 2 3 4 5 6ผมจะเล็งไปถึง6เลยนะครับว่า6 6เนี่ยมันลงอะไรบ้างเนาะตรงนี้ก็ใช้แต้ม1ปกติเนาะเพื่อเอากล่องก่อนนะครับ คือเข้าทางนี้ยังไงก็ไวสุดแล้วครับผมไวสุดแล้วนะครับผม แล้วก็ถอยลูกเต๋าปกติไปได้เลยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวก็มานับกันอีกทีนึงว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างเนาะ1 2 3 4 5 6ตรงนี้6ไม่มีอะไรยาวเลยนะครับแบบนี้คือไม่มีอะไรเลยก็คือถอยได้ยาวๆเลยเนาะ หลักๆพยายามลงตรงนี้ได้นะใช้แต้ม6แล้วก็แต้ม4ให้มันลงทางลัดให้ได้นะครับผมที่เหลือเนี่ยเราอาจจะเก็บพวกกล่องเนี่ยพวกนี้พวกกล่องพวก มินิเกมพวกนี้ครับควรจะเก็บนะเพราะว่าเราจำเป็นต้องขายเพื่อเอาทุนมาทำรอบในรอบต่อไปนะครับผม โอเคเสร็จไป1รอบนะผมเหมือนเดิมเนาะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะเข้าทางลัดเหมือนเดิมเนาะ เข้าทางลัดเหมือนเดิมในกรณีทางลัดเนี่ยเราจะสามารถคำนวณได้เลยนะครับเพื่อนๆว่าคือวันหนึ่งน่ะเราจะได้กี่รอบนี่เห็นไหมสมมุติผมมีลูกเต๋ารีโมท37รอบหมายความว่าผมจะเข้าทางลัดได้อย่างน้อยคือ37ครั้งนะครับผม คืออย่างน้อยเข้าแล้วแน่ๆ37ครั้ง ถูกไหม แล้วก็อ๋ออย่าลืมแต้ม6ด้วยนะเพราะแต้ม6เราต้องใช้ด้วยนะครับผมแต้ม6เนี่ยมีแค่33เนี่ยมันต้อง balance กันดีๆ33เนี่ยหมายความว่าคือมันต้องทอยแต้ม6ให้ได้แบบเนี่ยอย่างน้อยคือต้องลง6ก่อนต้องใช้ลูก6ก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือคือเป็นลูกรีโมท4นะแสดงว่าเนี่ย2อันเนี้ยต้องใกล้ๆกันแต่ตอนนี้ผมมีรีโมทเยอะกว่าซึ่งแปลกมากปกติคือรีโมทไม่เคยเยอะกว่าแสดงว่าผมเข้า ผมสามารถทำรอบขั้นต่ำคือวันนี้คือ33รอบนะครับ33รอบแต่อันนี้คือผมยังไม่รวมกับลูกเต๋าที่ได้จาก quest ประจำวันด้วยนะลูกเต๋าพิเศษเดี๋ยวไปเปิดอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะได้35รอบขึ้นวันนี้นะครับผมดูจากตรงนี้ได้เลย โอเคนี่ โอเคครับผมเนี่ยตอนนี้คือผมอยู่อันดับที่5นะครับผมอันดับที่5เนาะเดี๋ยวผมจะทอยอีกวันนี้ขออีกสักประมาณ35รอบ40รอบวันนี้น่าจะได้ประมาณ450รอบ โอ้ยถ้า450เนี่ยโอ้ยขึ้นเหนือจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวลองดูอีกทีเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับผมอัปเดตอีกทีนึงเนาะตอนหมดกิจกรรมว่าผมได้สัตว์ขี่หรือเปล่านะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทอยฟรีนะครับผมทอยฟรีนะไม่ได้เติมมาทอยนะครับผมสามารถไปใช้วิธีกันได้นะตอนนี้เนี่ยคิดว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทำวิธีนี้เนี่ยผมว่าสัตว์ขี่นี้น่าจะยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าจะเอาแค่ชุดเนี่ยผมว่าได้แน่นอนนะครับผมถ้าใช้วิธีนี้วันละ30กว่ารอบเนี่ยได้แน่นอนนะครับโอเคถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีวิธีอะไรที่นอกเหนือจากที่ผมพูดไปนะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝากในไข่ด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ